สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้มาอัปเดตทุ่งนาให้ชมนะครับผม ข้าวเริ่มเขียวงามๆกันเลยเนาะนะครับผมเนาะ วันนี้ก็ฉีดยาฆ่าหญ้าเนาะ ตัดด้วยฉีดด้วยนะครับผมเนาะ ข้าวงามๆกันเลยนะครับผมเนาะ ฟางเริ่มแตกกอแล้ว รอลุ้นนะครับปีนี้ ครับ เริ่มต้นใหญ่สูงใหญ่มีน้ำขังเล็กน้อยเนาะ มาถ่ายเพื่อนชมนะครับยามเย็นนะครับผม บรรยากาศค่ำๆนะครับผม6 โมงเย็นนะครับผมนะ เริ่มมืดกันเลยทีเดียวเนาะนะครับ ข้าวกำลังงามกันเลยนะครับผม นานาเขาก็เก็บผัก ข้างริมสระน้ำนะครับผมนะ ไปทำกับข้าวกันเนาะจะกลับกันแล้วนะครับผมนะครับ ข้าวเริ่มแตกกอนะครับผม งามๆกันเลยครับ บรรยากาศท้องทุ่งดีเลยนะครับวันนี้ ครับผมนะ ฝนยังไม่ตกเนาะแดด ดูนะครับบรรยากาศยามเย็นนะครับ ถ่ายบรรยากาศรับข้างให้ชมเนาะ นะครับทุ่งนายามเย็นนะครับผมนะ ท้องฟ้าสีสดใสนะครับ มองไกลๆนู้นก็จะเป็น ภูเขาหลวงนะครับจังหวัดสุโขทัยนะครับผมเนาะ อยู่ติดกันเนาะ ข้าวงามๆกันเลยนะครับผมเนาะ มองทางไหน เขียวสุดตาไปหมดนะครับผมเนาะ ส่วนพื้นที่200 กว่าไร่เนาะ บรรยากาศท้องทุ่งนะครับผมนะ เงียบเหงานะครับ ก็ไม่เงียบเท่าไหร่เนาะ ยังอยู่ใกล้ถนนใหญ่นะครับผมนะ มาถ่ายเพื่อนชมนะครับผม ครับข้าวเริ่มแตกกอนะครับงามกันเลยนะครับผมนะ ถ่ายเพื่อนชมนะครับรอบทิศเลยเนาะ นะครับ ทางสระป่าก็ ต้นกล้วยนะครับน้ำเต็มสระแล้วนะผมนะ ปลูกผักผลไม้เพิ่มขึ้นเนาะ ข้าวเริ่มเขียวงามๆกันเลยนะครับผมนะ ดูนะครับเริ่มแตกกอกันเลยนะครับผมนะ ภาพมันอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่เนาะต้องขออภัยด้วยนะครับ เริ่มมืดนะครับผมเนาะ น้ำน้อยนะครับปีนี้แต่ข้าวงามนะครับผมเนาะ มาถ่ายเพื่อนชมตรงนี้เนาะ น่าจะมีปลานะครับผมเนาะ ดูนะครับ ปลาตัวเล็กตัวน้อยนะครับ ว่ายกันเต็มเลยเนาะ น่าจะมีปลานะครับเมื่อกี้เห็นบ้วนอยู่นะครับผมเนาะ นั่นไงนั่นไงนะครับผมเนาะ มีร่องน้ำ ต้องมีปลาแน่นอนครับเสียงตุ๊บตับตุ๊บตับเนาะ นะครับมี สลายน้ำจืดนะครับ มีแน่นอนครับปลาเนาะ กลางคืนถ้ามาแทงปลานี้ได้แน่นอนครับผมเนาะ มีสลายน้ำจืดนะครับมี ผักตบชวานะครับผมเนาะ ถ้ามาหาแทงปลาได้แน่นอนครับผม มาถ่ายเพื่อนชมเนาะ บรรยากาศท้องทุ่งยามเย็นนะครับผมนะ วิวสวยๆกันเลยนะครับผม คลิปนี้ก็จบเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมครับผม ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมนะ สวัสดีครับ